สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรายงานการฝึกงาน กับผมชื่อ นายวิศรุตธานี กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เคยทำงานที่ชลบุรีบริษัทฮิตาชิแอตติโมชลบุรีแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด แล้วก็มาทำที่สำนักงานเทศบาลตำบลกุดชมพู ที่ตั้งหมู่ห้า ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ลักษณะงานของสถานประกอบการนะครับ บริการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน แล้วก็อำนวยความสะดวกแก่วัด แก่แต่ละหมู่บ้านที่ต้องการความช่วยเหลือจากเทศบาลตำบลกุดชมพู หน้าที่ของผมคือรับผิดชอบในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้า ซ่อมไฟฟ้า หลอดไฟฟ้า ทั่วเทศบาลตำบลกุดชมพู ในพื้นที่เขตรับผิดชอบผิดชอบ สิบเก้า หมู่บ้าน ระยะเวลาในการในการฝึกงานตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการปฏิบัติงานของของผมนะครับ ลักษณะงานที่ได้ฝึกประสบการณ์คือบริการซ่อมไฟในหมู่บ้านในเขตพื้นที่ อุปสรรคหรือปัญหาที่ผมพบในสถานประกอบการก็คือ เนื่องจากได้ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าเวลาฝนตกก็ไม่สามารถทำงานได้ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรที่ไม่ครบก็คือออกซ่อมไม่ได้ครับ วิธีแก้ไขคือเน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญ หลีกเลี่ยงในการทำงานบริการกลางแจ้งหรือนอกสถานที่ ความประทับใจและประสบการณ์ที่ได้จากสถานประกอบการสำนักงานเทศบาลตำบลกุดชมพูนะครับ ข้อที่หนึ่งคือ พี่ๆในที่ทำงานอัธยาศัยดี เป็นกันเอง ทำงานสนุก มีน้ำใจช่วยเหลือและแนะนำให้ความรู้ในการทำงานมากมาย สอง ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม บริการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ก็ในการทำงานในในสำนักงานแห่งนี้ผมรู้สึกดีและรู้สึกชอบในการทำงานที่นี่ ตราบใดที่อะไรที่พวกพี่สอนมาก็จะเก็บไว้ ถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมงานที่สถานประกอบการสำนักงานเทศบาลตำบลกุดชมพูแห่งนี้นะครับ กับผมก็ขอรายงานจบการการฝึกงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ